สวัสดีครับ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลัง เตรียมตัวเดินทางครับ วันนี้เราจะไปกันที่ หาดพยูนบ้านฉาง ก็ มี meeting นิดกันนิดหน่อย กับแก๊ง skim นะครับ ก็รวมตัว meeting กันเป็นกิจกรรม skimboard แล้วก็อาจจะมี camping เบาๆ จะสนุกแค่ไหนหรือยังไงก็ ไปตามดูกันนะครับ ฉางแล้วครับ ขอแวะเซเว่นซื้อน้ำซื้อ อะไรของกินอะไรนิดหน่อย ตอนนี้ อยู่ บนเส้นทางลงหาดแล้วครับ อีกนิดนึงก็จะถึงละ ตอนนี้ก็อากาศโคตรชิลอ่ะโคตรได้อ่ะ อากาศเย็นๆอุณหภูมิ มรสุมลูกหลงอ่ะ บรรยากาศแบบนี้เขาเรียกมรสุมลูกหลงเพราะว่า อายา เลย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  มรสุมลูกหลงครับตอนนี้มีพายุเข้าจากจีน ลงมาลูกหนึ่ง อากาศจะลดลง หกเจ็ด องศา เขาว่านะ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ระยองอ่ะติดทะเล ได้ feel เรียกว่าได้ feel ได้บรรยากาศ อ่า ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายลง Good Day Surf ครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ ถนนพยูนซอยสิบสอง ถนนพยูนซอยสิบสอง เพื่อมา Good Day Surf ขับบ้านฉางนะครับผม บรรยากาศชิวๆ เลยแล้ว ตรงนี้เขาจะเรียกหาดพยูนใหม่นะครับ พอถึงแยก พอถึงแยกเราก็เลี้ยวซ้าย อ่าบรรยากาศมีคนเล่นเรือใบด้วย เงียบกริบเลย เงียบกริบเลยครับคลื่น เฮ้ย แต่อากาศแบบ ดูดิ ชิวอะ โคตรชิวอะ แต่เหงา <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าจะมีเพื่อนๆอยู่กันไหม ส่วนเราก็ เดี๋ยวว่ากัน โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนมาถึงก็ อยู่กับที่นี่ครับ Good Day Surf ครับบ้านฉางนะกับแก๊งสกิม อากาศก็ชิวๆเลย
คือว่าดูจากมึงขนของ
โคตรมัน
กว่าแล้วมึงมาต่ออย่างเงี้ย กูก็บอกเลยผมพูดตรงเลยครับผมได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละ
ครับผมก็ อันนี้ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น ที่นอนของเราคืนนี้นะครับ <coughs> รอรอแป๊บรอแป๊บรอ รอรอรอ รอเสียงมอไซค์แป๊บหนึ่ง อ่าฮะก็อันนี้นะครับคืนนี้ก็อันนี้เป็นที่นอนของเรา นี่ฮะอันนี้เป็นที่นอนของเรา อ่านี่ฮะ เราก็จะคลุมผ้าใบแล้วผูกเปนอนงี้เลย นะครับ นี่รถ ดูครับที่นอนของเราคืนนี้นอนชิดทะเลเลยครับ ใกล้กว่านี้ก็ลงไปนอนในทะเลแล้วครับ อ่า อันนี้ที่นอนของเรานะครับ ก็หาผ้าใบง่ายๆมาคลุม นี่ หาผ้าใบมาคลุมยึดตามจุดพวกนี้เลย บางส่วนก็ผมร้อยเชือกเอาอะไรเอา เนี่ยฮะ ดึงรั้งมาเลย ง่ายๆ จบ คุมนอนได้สบาย ตอนนี้ก็ ยี่สิบ องศานิดๆ หนาวมาก ก็เนี่ยฮะ ต้องใช้ผ้าใบกันลม พกมาพอดี แล้วก็ ผูกเปนอนบนรถ ชิลๆ กับ พรุ่งนี้รอดูกันว่า พระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นไงนะฮะ พรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นไง ตอนนี้ก็ นี่ฮะ กับบรรยากาศ Good Day Surf บรรยากาศ Good Day Surf Cafe นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอทำมาตามมาชงกาแฟกินหน่อยนะ นี่ฮะ บรรยากาศร้าน มองเห็นได้ไงวะเนี่ยพี่
การทำใจบางทีมันยากเย็นดังภูเขาที่ต้องปีน
ผมเดา
แต่การเวลาก็ทำให้จางหายไป สีกางเกงยีน คู่รักทำไมต้องฆ่ากัน เมื่อมาถึงสถานีรถไฟ รถไฟ คนหนึ่งพอใจอยู่ที่เดิม อีกคนต้องการสถานีต่อไป เพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ จะให้เปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่ายโคตรเมา เปลี่ยนใจใครไม่ได้ เองก็ไม่ง่ายเพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ จะให้เปลี่ยนตัวเองก็ไม่ง่าย เพราะฉันเปลี่ยนใจเธอไม่ได้ เลยต้องปล่อยเธอไปง่ายๆบนความเดียวดาย ของ Rock and Roll Lifestyle
จะไม่มีกำแพงของการคนหนึ่งที่จะหลับตา นอนฝันว่าชีวิตที่ดีจะไม่มี อาร์ เอส หัวลำโพงและกัมมี่สมอลลูมเบเกอรี่โซดี้โซน กำแพงขวางกั้นอยากดังถ้าไม่ชอบไม่ต้องซื้อถ้าจะซื้อเพราะอยากฟัง ฟังแล้วไม่เข้าใจแล้วเป็นคุณจะไม่ชอบจะทำไมถูกผิดมันไม่ใช่คำตอบ คุณจะชอบล็อกคุณก็ล็อกกันไป แต่ทำไมต้องลืมแจ๊สมองข้ามกันไปทำไมทำไมไม่ฟังป๊อปประสาทและ hardcore ดนตรีที่มีวิญญาณแล้วทำไมพวกคุณถึงไม่เคยพอใครตะวันตกมันเป็นเรื่องของ liberation เฮ้ย ลาไปกัน
ต้องมาทางนี้
เอ้เขาอุตส่าห์ส่งมาขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ยังไง
กีตาร์เหนียวด้วย
กีตาร์ผมไม่ได้ประเด็น วันนี้กีตาร์กินเหรอ
ผมเอาเอาไปวาง เฮ้ย กินเลย
อย่าลงไปไม่แบ Come on เป็นเพราะว่ารัก you
เรียกว่าวงวงแฮมเมอร์พี่ วงแฮมเมอร์ ใต้บ้านเราพี่
Come on boy โอ้ จะมีทางไหนฉันหลีกหนีให้ดีไปกว่า จมอยู่กับน้ำตา และคนที่แพ้ก็ต้องแบบนี้ ต้องยอมให้เขาเข้ามาเหยียบซ้ำให้ช้ำ ต้องอยู่อย่างคนไร้ค่า ให้มันรู้ไปว่า มันจะบ้าจะตายก็เพราะเธอ เป็นเพราะว่ารักเธอ
แตวแตวแตว กล้องแกตามถ่ายด้วยนะ แก้วแก้วต่อแก้วต่อ ต่อไปให้หมดแก้วให้น้องแบงค์ต่อ
ให้พี่แบงค์ร้องไห้ไปเลยคืนนี้ อ่ะแบงค์ชนครับ
ครับ
เฮ้ย
จะเล่นแล้วไง
แต่ แต่แบงค์ผู้ร่วงรับ อยาก สักที มันไม่มีประโยชน์อะไร ที่เขาเป็นอย่างนี้ จะมีทางไหนฉันหลีกหนีให้ดี ไปกว่าจมอยู่กับน้ำ
ยิ้มหมาย
สู้ๆเพื่อนสู้ๆ ไป ตัว
เริ่มไม่สู้แล้วนะ
ไอ้ล่าสุดมีอะไรวะที่ว่ากัญชาดูกัญชา อันนี้เดี๋ยวมีคน
คิดนานแล้วนะ
คือแม่งโกรธผมหาว่าผมส่ง ผมก็ตัดต่อแต่ผมไม่ได้ส่งไม่รู้ใครส่ง
ผมก็ว่าอยู่ว่าพี่เอ้าสักพักลูกผมเลยไปโผล่ตรงนั้นป่ะ
ฉันมันไม่ใช่คนที่เธอต้องการ
พี่แบงค์เป็นไงบ้างพี่
ไม่ใช่คนใน ที่เธอ ฉันไม่
ว่ามันเศร้าไหมอยากรู้ว่ามันเศร้าไม่เศร้า
ไม่เศร้า
ไปเอาตัวมานั่งข้างๆดูอาการออก
โอ้ย
ถ้ามีตัวนั้นลืมหมดแหละ
ลืม
ว่าไม่อาจเหมือนใจใคร ทุ่มเท ให้ใจข้างเดียว ต้องสอนคนมีใจ รักจึงเป็นไป อย่างฉันได้แค่ฝันละเมอ ก็ฉันมันไม่ใช่คนที่เธอ อยากเจอ ฉันมันไม่ใช่คนที่เธอ ต้องการ ไม่ใช่คนในฝันที่เธอ ฉันไม่ใช่
ต่อไปจำไม่ได้มันแล้วไงวะ
อย่างลำพังมาเป็นรางวัลในวันที่ใจฉันตาย
เฮ้ยเพลงนี้ดีว่ะ
อากาเปล่า
ตกใจกล้อง นึกว่าใคร
ต่อต่อต่อ ยังจะขอโปรดแอบความทุกข์เพียงเท่านี้พอ ให้กล่อมความคิดน้อยๆของฉันเปิดประตูเฝ้ารอ รู้ไหมว่าตอนนี้ฉันวุ่นวายเพียงมองออกมาจากมุมที่โหดร้าย เอา one two three ลำพึงลำพันพลังอย่างลำพังใจมันละวันในมือที่เป็นเสียงดังลำพึงลำพันพลังอย่างลำพังใจเป็นละวันในวันที่ใจฉันพังลำพึงลำพันพลังอย่างลำพังใจมันละวันในมือที่เป็นเสียงดังลำพึงลำพันพลังอย่างลำพังใจเป็นรางวัลในวันที่ใจฉันหาย พลังเกาหลียิ่งใหญ่ เพราะว่าฉันจริงใจ อยากให้เธอเชื่อใจ จะปรับปรุงตัวใหม่ พลังเก่านี้ยิ่งใหญ่
แรปต้องมาแล้วล่ะ
รักเจอรักก็รักแค่เธอจะเพ้อปากจากใจถึงไม่รักรักสมัครวินกับพี่มาเยือนรามมาถึงถิ่นได้กินทะเล รักพี่ก็ร้องไม่ลดเลย รักก็รักพี่คำรักพี่ รักก็รักกันจริงก็นอนนิ่งๆที่ชายหาดแต่โคกจะพอพี่จะฝัดให้สะอาดยึกขยึกขยักก็น้องก็หลักลีก็หลักก็บลองมาฟินกันริมหาดรักน้องสุขใจพี่มีหายพี่มีเต็มฟอร์ดเมาจนตาไหล ส่งส่งส่ง
ทะเลไม่ต้องมาพร้อมบรรเลงคำเพลงคืนคืนในวันที่ไร้แสงจันทร์มึงก็รู้อยู่วันนี้ต้องการก็แค่พันลำขอสักสองทีแต่ปั๊มทีลามไปพันคำจะได้ฟังความคิดให้กูลอยไปในความมัน Feel on the feel on skill on the hill ไม่ต้องมาคิดตอนนี้กูบอกกูโคตรจะชิล ยังไม่จบก็เลยต้องตลกไปต่อไม่ต้องมาบอกสมองผมดันไม่บอกไม่ไปไม่ได้จะฟอ โอ้โหจบเลยเนี่ยยอด
สวัสดีพี่โต้
สวัสดีครับ
อันนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ มากเลย ลมแรงจัด ลมแรงจัด รถโยกเลย
เมื่อคืนผมแม่งไม่น่าปฏิเสธถุงนอนจากพี่เลย ผมไม่น่าปฏิเสธการมีน้ำใจของพี่เลย ไม่งั้นผมได้นอนเต็มอิ่มกว่านี้ หนาวที่ผาย
นอนไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยอากาศดีมากทุกคน หนาวมากอ่ะ หนาวจริงคือแบบ นี้ กี่องศาไม่รู้อ่ะ เหลือแค่ควันออกปาก โอ้ยตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา สุดยอดเลย ดูสภาพทุกคนดิ ตอนนี้ <laughs> พี่อยู่ดอยไหนครับเนี่ยตอน
นี่มาสกี
พี่อยู่ดอยไหนกันครับเนี่ย <laughs> ดูสภาพแต่ละคน นี่เราอยู่ริมทะเลกันนะครับเนี่ย
ดอยหมุนดอย
เจ้าของแบรนด์โฮม แปะพิเรนด้วยกินพื้นที่เยอะด้วย
คนอื่นไม่รู้จะแปะลงไหนอีกเลย
คือแบบตรงๆไม่ได้อ่ะ
บางเวลารวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน ไม่ทันได้พูดล่ำลา เวลาน้อยเกินไป ต่อเวลาได้ไหม เมื่อฉันอยู่ใกล้เธอ เหมือนว่านานในหนึ่งชั่วโมงที่ไม่ได้เจอ คิดถึงเธออยากพบเจอแทบขาดใจ น้อยเหลือเกิน เวลาความสุขที่มี ในหกสิบนาที ที่มีเธอ น้อยเหลือเกิน เวลาความสุขที่มี ในหกสิบนาที ที่มีเรา เธอรู้สึกอย่างไร เธอรู้สึกอย่าง ไร เธอรู้สึกอย่างไร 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 เธอรู้สึกอย่างไร
มีเลยนะเลิกนะ
นะโคตรชิล